สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืนนี้เป็นคืนวันพระท่านผู้ชม นะครับบรรยากาศฝนตกฟ้าร้องพี่น้อง ฝนยังทันได้ตกหรอกครับ แค่ฟ้าร้องไฟกระดับแล้วพี่น้อง นะครับหน้าบ้านนี่เป็นโซลาร์เซลล์ท่านผู้ชมไฟในบ้านนี่ดับนะครับอ่า คืนนี้นะครับผมอ่า บ่าวเฒ่าจะจุดธูปนะครับ เอฟ ซี กระถามกันเข้ามาหลาย นะครับอ่า ทุกวันพระนะพี่น้องบ่าวเฒ่าก็ขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัย นะครับถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งท่านผู้ชมตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับผม อ่าแต่ว่ามีแต่เสียงฟ้า นะแต่ว่าฝนกำลังตกแล้วแต่ว่าตกไม่แรง นะแต่ว่าเสียงฟ้าร้องท่านผู้ชม อ่าไฟกระดับนะครับก็เลยยังท่านอีกจุดด้วยพี่น้องเด้อ นะครับรอนะครับรอไฟมาก่อนพี่น้อง นะครับเออ เป็นคือกันว่าพี่น้องฟ้าฮ้องซื่อๆไฟกระดับแล้วนะครับแต่ว่าฝนกำลังจะลงเม็ดนะครับนะฝนกำลังลงเม็ดท่านผู้ชม อยู่หน้าบ้านนะครับผม เอาเดี๋ยวจังรอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่าวบ่าวเฒ่าจะจุดธูปคืนนี้ นะครับอ่า หาได้เป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ จังรอชมรอฟังนำกัน คุณนะครับ ฟ้า นะครับ ไฟมาแล้วท่านผู้ชม ดับตั้งแต่สองทุ่มจนสี่ทุ่มครึ่งจะหาทุ่ม นะครับ มีแตะล่มกับเสียงฟ้าท่านผู้ชม มีแตะล่มกับเสียงฟ้าฮ้องนึกว่าฝนจะ ตกบ่ตก ยายอ้วน ไปนอนอยู่ไสล่ะไฟดับ
อ่าแค่นี้จอย
มันฮ้อน เขาในเฮียนบ่ได้ท่านผู้ชมยายอ้วนก็เลยเพิ่งมาไฟ <laughs> นอนนอนอยู่หน้าบ้านที่จอยถ่า
อันยุ่ง
ไฟมันดับ
ยุ่งกัดเลย
ยุ่งหลาย เอาไปท่านผู้ชม อ่า พาไปขอโชคนำกัน เอาเข้าบ้านไฟมาแล้ว ฝนมาตกพี่น้อง ฟ้ามีแต่ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้องไฟกระดับ <laughs> เอานะครับ อ่าเมื่อนี้บ่าวเฒ่าขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัยทุกวันพระนะครับผม ยกมือสาธุนำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับพามาขอโชคนะครับขอพรนะครับ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง องค์พระศรีวลีองค์พระแก้วมรกตองค์พระพุทธชินราช ขอให้ลูกหลานและญาติพี่น้องสุขุสุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน นะครับให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับให้เพิ่น อายุมั่นนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็สุขุสุคนนะครับอายุมั่นขวัญยืน นะครับให้เพิ่นได้โชคให้เพิ่นได้มาให้เพิ่นเฮงๆนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืนนี้ครับบ่าวเฒ่าจะจุดธูปเด้อพี่น้องเด้อหนักบ่มี เอฟ ซี ถามมาบ่าวเฒ่าอย่าลืมจุดธูปเด้อนะครับผมเอานะครับเดี๋ยวจะรอชมน้ำกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจุดธูปนะครับพี่สาวก็กำลังเตรียมที่นอนหลับนอนอยู่นี่แหละนะครับไฟดับนะครับเพิ่นเลยนอนอยู่หน้าบ้านนี่จอยนะครับมันฮ้อนพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจุดธูปก่อนครับบ่าวเฒ่าจุดธูปแล้วท่านผู้ชมจังรอชมรอเบิ่งน้ำกันเด้อนะครับสาธุเด้อปู่เด้อนะครับอ่าให้ฝันคิวๆให้ฝันแม่นๆอีกเด้อปู่เด้อนะครับงวดที่ผ่านมานะครับบ่าวเฒ่ากับฝันว่างูใหญ่สองตัวเกี้ยวพระพุทธรูปก็มีพระยืนอยู่ข้างๆนะครับตีให้ เอฟ ซี เจ็ดแปดสองนะครับและสองตัวเขียนให้เจ็ดสองมาสองเจ็ดนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าฝันแล้วนะครับลงให้ เอฟ ซี แล้วนะครับรอว่าจะฝันยำบอนะครับท่านผู้ชมเอานะครับเดี๋ยวจะรอชมน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับตัวแรกนะครับตัวแรกมาแล้วท่านผู้ชมเลขหกนะครับผมเอานะครับจึงรอเบิ่งน้ำกันนะครับตัวที่สองมาแล้วท่านผู้ชมตัวแรกเลขหกเลขเก้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวที่สองเลขหนึ่งนะครับจะไล่จากทั้งใต้ไปบนท่านผู้ชมรอตัวที่สามเป็นหนึ่งหกเป็นหนึ่งเก้าก็ได้นะครับหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้มาตรงกับเลขฝันบ่าวเฒ่าที่พี่น้องนะครับฝันว่างูเกี่ยวผู้เฒ่าพี่น้องตัวหนึ่งนะครับบ่าวเฒ่าตีให้เจ็ดหนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชมตีหนึ่งเจ็ดเก้าท่านผู้ชมตีตีเลขให้หนึ่งเจ็ดเก้านะครับถ้าเป็นหนึ่งเก้าตรงกันท่านผู้ชมโอ้ขนลุกเลยพี่น้องนะครับโอ้เอารอดูตัวที่สามเอาท่านผู้ชมนะครับตัวที่สามเห็นชัดป่ะพี่น้องนี่ครับเลขสองบ่นะครับสองหนึ่งหกนะครับสองหนึ่งเก้าด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับกับเลขหกเป็นเลขเก้าไว้นำนะครับโอ้สาธุนะครับท่านผู้ชมเอานะครับอ่ามื้อเช้านะครับผมจะรอจะฝันยับบอท่านผู้ชมพี่สาวเย้อ้วนก็จะนอนแล้ว <laughs> อาจงพอกันนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวานเป็นวันพระท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจุดธูปแล้วครับเมื่อคืนนี้นะครับ ไฟดับ ฝนบ่ตกมีแต่ฟ้าฮ้องพี่น้องฝนตกปล่อยๆเป็นที่กันว่าท่านผู้ชมนะไฟดับตั้งแต่สองทุ่มนะครับมาเกือบห้าทุ่มท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้บ่าวเฒ่าก็ได้ถวายขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัยทุกวันพระนะครับท่านผู้ชมเฮ็ดเป็นประจำ เอฟ ซี ถามมานะครับจุดแล้วครับจุดธูปเมื่อคืนนี้ โอ้นะครับก็ถือว่าเห็นเลขธูปแล้วก็ขนลุกอยู่ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าตรงกันกับความฝันเลขความฝันที่บ่าวเฒ่าลงให้นะครับจะเป็นจังไดงวดนี้นะพี่น้องเนาะอ่าเป็นแนวทางความฝันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับมาเล่าสู่ฟังนะถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจเขาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับงวดที่ผ่านมาความฝันกับเขาอยู่นะครับเจ็ดสองมาสองเจ็ดนะครับบ่าวเฒ่าก็ย้ำว่ากลับตัวไว้น้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อมาตัวเน้นนะครับบ่าวเฒ่าก็ลงให้แล้วครับผมที่ฝันตั้งแต่นะครับวันพระที่ผ่านมานะครับอ่าเดี๋ยวเอาให้ เอฟ ซี ฟังอีกเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะหาผู้เพิ่นมาฟังที่หลังเพิ่นยังท่านได้ฟังบ่าวเฒ่าฝันนะครับอ่าฝันเห็นงูงูใหญ่ท่านผู้ชมนะเพิ่นเลื่อยเลื่อยเกี่ยวเลื่อยรอบผู้เฒ่าท่านผู้ชมบ่ได้รัดนี่ครับเลื้อยพันขึ้นนะเพิ่นเลื่อยขึ้นนะเลื่อยตัวผู้เฒ่านะผู้เฒ่าก็ยกมือยกมือเหมือนคือยกมือบอกบ่าวเฒ่านี่พี่น้องยกมือขึ้นสินี่ครับยกมือขึ้นสิเออยกมือขึ้นแสงส่องกันได้พี่น้องเด้อ <laughs> ยกมือขึ้นถึงสี่ท่านผู้ชมอ่ายกมือขึ้นบ่าวเฒ่าก็เลยตีงูเป็นเจ็ดนะครับงูตัวหนึ่งหนึ่งผู้เฒ่าเป็นเก้านะครับตีเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าหรือเจ็ดเก้าหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งเก้าก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าลงไห้ขึ้นหนึ่งเจ็ดเก้าอันนี้ตีตามความฝันแล้วก็อีกหางหนึ่งงูเป็นเจ็ดนะครับคืองวดที่แล้วเนี่ยมางูงูก็เป็นเจ็ดที่ท่านผู้ชมงูสองตัวมาเจ็ดสองงูเป็นเจ็ดผู้เฒ่าเป็นเก้าเพิ่นยกมือขึ้นจังซี่ครับเนี่ยเหมือนเหมือนเพิ่นบอกว่าหาบ่าวเฒ่าก็ได้เจ็ดเก้าหาอีกหางหนึ่งอันนี้คือฝันนะครับที่ฝันขึ้นวันพระที่ผ่านมาที่ลงให้ เอฟ ซี อ่างวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าแม่นนะพี่น้องเนาะเขาอยู่มาตัวเน้นเจ็ดสองมาสองเจ็ดอืมอันนั้นก็ฝันว่างูงูไงสองตัวเกี่ยวพันพระพุทธรูปแต่ว่าผันมีผันมีพระยืนอยู่ข้างๆนะครับบ่าวเฒ่าได้ตีเป็นเจ็ดแปดสองนะครับเน้นให้ขึ้นแปดสองกับเจ็ดสองท่านผู้ชม ฝันดีอยู่ท่านผู้ชมเมื่อคืนเนี่ยนะครับ <laughs> ไฟดับก็จะมากะเกือบห้าทุ่มท่านผู้ชม ฝนน่าจะตกทั้งอื่นแห้งนะครับทั้งบ้านบ่าวเฒ่ามีแต่ลมมีแต่เสียงฟ้า ลมเสียงฟ้าฮ้องแล้วฝนตกลิ้นไปปล่อยพี่น้องโอ้เสียงฟ้า เสียงฟ้าฮ้องคักเมื่อคืนลมกับบ่ปานใดแต่ว่าเสียงฟ้าอืม ไฟกับพันดับ <laughs> มีแต่ฟ้าฮ้องไฟกระดับท่านผู้ชมมากเกือบห้าทุ่ม อ่า ก็เลยจุดเมื่อคืนท่านผู้ชม แล้วก็ขอพรขอโชคคือเก่านะพี่น้องเนาะหาได้โชคหาได้หมานอีกอ่าฝันดีครับผมอ่า ฝันนะเมื่อคืนฝันทั้งสี่พี่น้องฝันยำ นะครับแสง แสงสะท้อนท่านผู้ชมอ่า เมื่อคืนฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าพี่น้องฝันเห็นผู้เฒ่านะบ่าวเฒ่าถ้าฝันอยู่อยู่เฮียนนี่พี่น้องจะเห็นผู้เฒ่า นะคือเพิ่นเป็น คือเป็นภูมิอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้ปกปักรักษาอยู่บ้านถ้าฝันอยู่เนี่ยฝันฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าพี่น้องก็จะว่าเอ้าบ่าวเฒ่า ส่วนมากฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าฝันเห็นผู้เฒ่าท่านผู้ชมนะครับ ผู้ชายนะเมื่อคืนนี่ฝันเพิ่นอุ้มปลา อุ้มปลามาให้ อืมอุ้มปลาตัวบักใหญ่ท่านผู้ชมอืมปลาค่ออุ้มมา อืมโตบักใหญ่อืม นะอุ้มมาปลาค่อผู้เฒ่าอุ้มปลาค่อพี่น้องอืม อุ้มมาเอามาให้เพิ่นว่า เอามาให้เอาเอามาให้บ่าวเฒ่าก็อุ้มเอาพี่น้อง อุ้มเอานำเพิ่นปลาค่อปาดบ่าวเฒ่าว่าปาดอืม ปาดมันตัวใหญ่พี่น้องปลาค่อใหญ่ อุ้มเอานำเพิ่นอืมเอาว่าซั่นเอามาให้เด้อ เอาไว้เอาว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเอาเอาเพิ่นว่า อืมโตมันใหญ่บ่าวเฒ่าปาดอืม อืมมันปลาค่อตัวใหญ่พี่น้อง <laughs> สอนในความฝันเออ นั่นล่ะฝันซ้ำนี่ท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ อ่า ก็จะเน้นตัวเก่าแล้วพี่น้องนะครับบ่ได้เน้นเพิ่มดอกผู้เฒ่ากับเก้าปลากับเจ็ดกับแปด นะครับอืม ถ้าเพิ่มมีเพิ่มให้จะเป็นเก้าแปดได้พี่น้องได้แต่ว่ากับ อ่า ก็จะมีเพิ่มเก้าแปดท่านผู้ชม เก้าเจ็ดมีแล้วไหม เก้าเจ็ดมีแล้ว นะครับอืม ถ้าเพิ่มขึ้นมาให้ก็จะมีเก้าแปดได้ท่านผู้ชมเด้อเพิ่มมาให้เก้าแปด นะครับ อืม เพิ่มเก้าแปดให้อีกคู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมมีเพิ่ม อ่าเพราะว่าผู้เฒ่าอุ้มปลา อืม ผู้เฒ่ากับเก้าปลาเจ็ดเจ็ดกับแปดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามีแล้วอ่า ถ้าเพิ่มเพิ่มให้อีกคู่หนึ่งนะครับเลขธูปพี่น้องอ่าเอาลืมบอกให้ฟัง เลขธูปเมื่อคืนนี่จุดได้ หกหนึ่งสองนะครับเลขหกเป็นเลขเก้าก็ได้ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเอ่อหกหนึ่งสอง สองหนึ่งหก นะครับหรือเก้าหนึ่งสอง สองหนึ่งเก้าพี่น้องบ่าวเฒ่าที่เขียนให้ สองหนึ่งหกกับสองหนึ่งเก้า นะครับกับเลขหกเป็นเลขเก้านำนะครับเลขธูป ลืมตัวละแต่ความฝันจะมีเพิ่มให้คู่นึงพี่น้องเก้าแปด เพิ่มให้เก้าแปดด้วยท่านผู้ชมเด้อ เพิ่มมาอีกคู่เดียวแต่ว่าเน้นก็คือเก้าตัวเน้นก็คือหนึ่งเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดตัวเน้นกับเจ็ดเก้าห้านี่เป็นตัวร่องนะครับเออเก้าห้าเก้าห้าเอามาเป็นตัวเน้นมีสามคู่มีเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าห้าเป็นตัวเน้นหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเป็นตัวร่องบ่าวเฒ่าอุ้มปลา ก็จะพบเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้อง เพิ่มย้ำเด้อพี่น้องเด้อเออย้ำ เอฟ ซี อ่ามีเพิ่มเก้าแปดให้อีกคู่นึงนะครับท่านผู้ชมมีเพิ่มเก้าแปดเพราะว่าผู้เฒ่าอุ้มปลา อ่ะ เอากระตรงกับปูปูเสรีนะครับท่านผู้ชมเอาสาธุนะครับเอาเดี๋ยวว่าเราเขียนเลขธูปให้ท่านผู้ชมฝันซ้ำนี่นะผมฝันว่าผู้เฒ่าอุ้มปลา ปลาคอใหญ่ โอ้ใหญ่พี่น้องอุ้มมาให้อุ้มออกมาให้เพิ่นว่าเอา <laughs> เอาไว้เอาไว้ บ่าวเฒ่ากับอุ้มเอาน้ำเพิ่นพี่น้อง อืมปาดสนอง ในความฝันนะปาดอืม ปาด ตัวใหญ่ <laughs> เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับเลขธูปเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันความฝันมีเพิ่มเก้าแปดด้วยพี่น้องเด้อนะมีเพิ่มเก้าแปดให้คู่นึงนะครับผมเอามาเบิ่งนำกัน นี่งวดงวดที่ผ่านมานะครับ อ่างวดที่ผ่านมาเน้นให้ครับ เจ็ดแปดสองนะครับแปดสองเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองมาสองเจ็ดมาตัวเน้นท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็ย้ำว่าให้กลับตัวไว้นำ นะครับ อันนี้ที่บ่าวเฒ่า ลงให้นะครับผม ความฝันท่านผู้ชมนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฝันว่างูใหญ่นะครับเกี่ยวผู้เฒ่า และผู้เฒ่ายกมือขึ้นท่านผู้ชมนะครับอ่าบ่าวเฒ่าเน้นให้หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับหนึ่งเจ็ดเก้าตัวเน้นตัวรองเจ็ดเก้าห้าเพราะว่าเพิ่นยกมือขึ้นนะครับบ่าวเฒ่ากะ เพิ่นเห็นเห็นนิ้วนะครับเพิ่นยกมือขึ้นก็ได้คิดตีเป็นห้าเป็นเจ็ดเก้าห้า นะครับอ่า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งตัวเน้นท่านผู้ชมเจ็ดเก้าห้านี่เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อตัวเน้นคือเก้าห้าเน้นให้สามคู่เจ็ดเก้า นะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าห้าห้าเก้ากลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดห้าเป็นตัวรองมีเพิ่มเมื่อนี้ครับฝันเมื่อคืนก็เลยเพิ่มเก้าแปดให้ นะครับฝันว่าผู้เฒ่าอุ้มปลาคอใหญ่ตีเป็นเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับเก้าเจ็ดมีแล้ว นะครับเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอฟ ซี อ่าบ่าวเฒ่ามีเพิ่มให้คู่หนึ่งเก้าแปดให้เป็นตัวรองนะครับ ฝันว่าผู้เฒ่าอุ้มปลาคอใหญ่มาให้อ่าหรือบ่แม่นเข่าหรอบ่เลขพี่น้อง นะครับหรือบ่แม่นเลขเข่าหรอบ่นะครับเพิ่มให้คู่หนึงครับเก้าแปด นะครับแล้วก็เลขธูปท่านผู้ชม เลขธูปนี่ครับผมอ่าเอาเลขธูปนะครับหกหนึ่งสองนะครับเพิ่นว่าให้ไล่จากล่างไปบนนะครับสองหนึ่งหกนะพี่น้องตัวเน้นก็สองหนึ่งหกนี่แหละบ่าวเฒ่ากันสองหนึ่งเก้าไว้ให้นำหนึ่งเก้าตรงกันเด้อท่านผู้ชมเด้อจังว่าบ่าวเฒ่าขนลุกลำคืนนี่อ่าสาธุเด้อปู่เด้อหนึ่งเก้าก็จะหาไปอยู่พี่น้องนะครับหนึ่งบ่าวเฒ่าได้สองหนึ่งหกเป็นตัวเน้นสองหนึ่งเก้าเป็นตัวรองสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหกหลักกันหนึ่งหกท่านผู้ชมนี่เน้นเน้นสามคู่นี่แหละนะครับหนึ่งเก้าสองเก้าเป็นตัวร่องเขียนไว้ให้นำท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางความฝันเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมนะครับมาเราสู่ฟังเพื่อได้โชคเพื่อได้หมานนำกันนะพี่น้องงวดที่แล้วก็ถือว่าเขามาตัวเด่นมาตัวเน้นอยู่เจ็ดสองมาสองเจ็ดงวดบ่เขาก็มีท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีเพิ่นก็รอเพิ่นก็ถามมาได้อพี่น้องเด้อนะครับคือบ่าวถาว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังเฮาเบิ่งซื่อๆอ่าแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับอ่าแคปหน้าจอครับผมเอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมอ่าทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องเด้อนะครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้มานให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยนะครับพอกันคลิปหน้าครับจะออกเดินทางคือเก่าครับพี่น้องอ่าออกเดินทางทุกวันนะครับแดดพี่น้องผันค่ำมาผันคือฝนจะตกอ่าช่วงนี้แดดคักนะครับเอานะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ